สวัสดีค่ะคุณลูกค้าทุกท่านวันนี้มาพบกับพี่สุนีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีอะไรมานำเสนอมาชมกันเลยค่ะคันนี้เลยค่ะ Hilux VIGO CHAMP SmartCab 2.5 EP Runner VN Turbo หล่อๆให้ได้คันนี้เลยค่ะ คันนี้จะเป็น ล้อแม็กนะคะยางขอบ 18 ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมหลังคากันค่ะหลังคาจะเป็นแบบตามะลันนะคะเพื่อแรงต้านของแรงเสียดทานลมได้ดีค่ะกระจกจะเป็นแบบ laminate glass นะคะ ฝากระโปรงสวยงามค่ะไม่มีรอยบุบเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันนะคะคันนี้เครื่องแรง 2.5 E VN Turbo ค่ะ ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ไฟจะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะกระจังหน้าเป็นโครเมียมค่ะ จะมีโลโก้สัญลักษณ์โตโยต้านะคะ กันชนด้านหน้าค่ะ กระจกไฟฟ้าพับได้นะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างค่ะ เดี๋ยวเรามาชมห้องผู้โดยสาร ด้านหน้ากันนะคะเบาะจะเป็นแบบผ้านะคะระบายความร้อนได้ดีค่ะคอนโทรลสวยงามค่ะไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะด้านหลังคนขับกันนะคะสะอาดค่ะกว้างขวางนั่งสบายค่ะ เสาอากาศจะเป็นแบบเสายาวนะคะ น้ำมันเชื้อเพลิงคันนี้จะ ใช้เชื้อเพลิงดีเซลค่ะข้างหลังบรรทุกของได้เยอะค่ะ กุญแจจะเป็นแบบธรรมดานะคะจะมีสัญลักษณ์การเปิดและการล็อกของตัวรถค่ะหน้าจอแสดงผลการใช้งานของรถยนต์นะคะเครื่องเสียงจะเป็น FM PM เชื่อม USB ได้ค่ะพวงมาลัยจะสามารถปรับ เสียง FM PM ที่พวงมาลัยได้ค่ะเกียร์จะเป็นแมวนวลนะคะ เบรกมือค่ะ กล่องใส่สัมภาระเล็กๆน้อยๆค่ะ แอร์จะเป็นแบบธรรมดานะคะ แบบหมุนค่ะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 150,000 นิดๆค่ะปี 2014 นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 439,000 บาทหรือคุณลูกค้าผ่อนชำระเริ่มต้นเพียง 8,000 กว่าบาทนิดๆเองค่ะถ้าคุณลูกค้าสนใจเข้ามาทัก ที่เบอร์โทร 094-353-7928 ได้ที่โตโยต้าชัวร์เภตราสาขาเมืองปทุมนะคะเยื้องๆกับบิ๊กซีค่ะสุดท้ายนี้พี่สุนีขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ